มาแล้วจ้าเลขเด็ดแมงปองวดที่แล้วแตกสามโตฝากมาเบิงฝากมาจดเอาเด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้าก็กลับมาอยู่กับแอดมินอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องแอดมินก็ได้รวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแนวทางดีๆรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งเนาะจ้า สำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของแมงปอแนวทางแอดใบหอมเลขธูปท้าวเวสสุวรรณเนาะจ้ะต่อโดยแนวทางเลขมหาเฮง ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังใจจากพี่น้องเนาะจ้ะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็สิได้รับชมคลิปใหม่ๆส่วนแอดมินก็สิได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปเนาะจ้ะโดยการกดไลค์กดแชร์จากพี่น้องเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮากลับไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้าเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดแมงปอกันก่อนเลยเนาะจ้าซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา สิบหก กันยายนเพิ่นก็ให้เขาสามตัวบนเนาะจ้าสามศูนย์เจ็ดเนาะพี่น้อง แนวทางแอดแมงปอเนาะจ้า เฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากันต่อเลยซึ่งเพิ่น ก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้า ชุดสามตัวบนที่เพิ่นให้ก็คือ สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์หก สี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งหก สามศูนย์เจ็ด และ สามศูนย์ห้าเนาะจ้ะ สำหรับเลขสามศูนย์เจ็ดนี่ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะจ้ะอีกอย่างก็เกิดขึ้นได้เนาะพี่น้องเนาะชุดสามตัวที่เน้นให้ก็คือ สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์หก สี่หนึ่งเจ็ด แล้วก็สามศูนย์เจ็ด ย้ำกันอีกรอบนึงนะจ๊ะสำหรับตัวเน้น สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์หก สี่หนึ่งเจ็ด และ สามศูนย์เจ็ดนะจ๊ะสำหรับแนวทางสามตัวบนนะจ๊ะ เอากลับมาเบิ่งต่อกันที่แนวทางสองตัวบนล่างกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทยหนึ่งตุลาคม ซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์สาม หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่ และ สี่เจ็ดนะจ๊ะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์สาม หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่ และ สี่เจ็ดนะจ๊ะสำหรับโต๊ะที่เน้นให้ก็คือ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์สี่ ศูนย์สาม และ หนึ่งเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อแนวทางสองตัวบนล่างแมงปอเนาะจ้ะแคปไว้เบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้าเพิ่นเน้นมาให้แล้วมักตัวใดก็ไปหาจัดลอตเตอรี่ติดเอาไว้เด้อจ้าสำหรับแนวทางแมงปอให้เข้ามาแล้วหลายงวดติดเนาะจ้ะกะ ลองตามต่อกันเลยจ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอดใบหอมกันต่อเลยจ้ะ ชุดสามตัวบนรัฐบาลไทยหนึ่งตุลาคมเพิ่นก็ได้ให้สี่เก้าหก สี่แปดหก แปดเก้าสี่และสี่หกเจ็ดเด้อพี่น้องสี่เก้าหก สี่แปดหก แปดเก้าสี่และสี่หกเจ็ดต่อด้วยสองตัวล่างเพิ่นให้สามหนึ่ง สามเจ็ด สามแปดและสามเก้าเด้อจ้ะสามหนึ่ง สามเจ็ด สามแปดและสามเก้าแนวทางแอดใบหอม มาเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดนะจ๊ะซึ่งก็เป็นแนวทางแอดใบหอมเช่นกันนะจ๊ะเลขวัดดวงรัฐบาลไทยชุดสองตัวบนเพิ่นให้เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าหกและเก้าเจ็ดเด้อจ้ะต่อด้วยสองตัวล่างหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดและหนึ่งเก้าย้ำกันอีกรอบนึงนะจ๊ะสองตัวบนเก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าหกและเก้าเจ็ดสองตัวล่างหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดและหนึ่งเก้าเด้อจ้าแนวทางแอดใบหอมแค่ไปเบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิงต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้าซึ่งก็เป็นแนวทาง เลขธูปปู่ท้าวเวสสุวรรณเนาะจ้ะ เลขธูปท้าวเวสสุวรรณรัฐบาลไทยหนึ่งตุลาคมซึ่งงวดนี้ก็ให้ตัวเด่นที่หลักสี่เด้อพี่น้องเด้อธูปที่จุดใดก็คือแปดหนึ่งสี่นะจ๊ะต่อด้วยแนวทางชุดสองโตสี่หนึ่ง แปดหนึ่ง แปดสี่เม็ดเดียวเพิ่นให้หนึ่งสี่เด้อพี่น้องเด้อสามโตเม็ดเดียวแปดหนึ่งสี่สองโตสี่หนึ่ง แปดหนึ่ง แปดสี่เม็ดเดียวหนึ่งสี่นะจ้าแค่ไปเบิ่งจดเอาไว้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ไปหาจัดลอตเตอรี่ติดเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อกันพลาดเนาะพี่น้อง มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางเลขมหาเฮงกันต่อเลยจ้ารัฐบาลไทยหนึ่งตุลาคมงวดนี้เพิ่นให้สองเก้ากับศูนย์แปดเด้อพี่น้องเด้อเลขมหาเฮงสองเก้าและศูนย์แปดแคปไว้เบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้าบ่ว่าสิเป็นแนวทางแมงปอแอดใบหอมเลขธูปท้าวเวสสุวรรณแล้วก็แนวทางเลขมหาเฮงมักตัวใดก็จัดกันไปเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า